ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเป็นผอ.นะคะ เป็นผู้อำนวยการนะคะ ในการอนุมัติต่างๆนะคะ วิธีการทำอย่างไรนะคะ มันสามารถทำได้สองวิธีเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การที่ผู้อำนวยการจะเข้ามาระบบตรงนี้นะคะ ระบบลา สมมติมีคนลา แล้วผอ.จะมาอนุมัติอย่างนี้เนาะ ผอ.อนุมัติ มันก็จะดูช้าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเมนูลัดเนาะ สำหรับผู้อำนวยการนะคะ มาที่หน้าแรกนะคะ ให้ไปที่ ปุ่มเมนูของผู้อำนวยการคลิกได้เลยนะคะ จะมีแถบนะคะด้านบนนี้นะคะ เห็นไหมคะ อนุมัติลา เกษียณหนังสือเข้า เกษียณหนังสือออก อนุมัติเป็นราชการ อนุมัติการใช้รถ อนุมัติใช้ห้องประชุม อนุมัติจ่ายค่าตอบแทน อนุมัติบ้านพักนะคะ ทั้งหมดนี้สามารถใช้ได้จริงนะคะ หลักการของผู้อำนวยการมีเพียงอย่างเดียวค่ะ คลิกขวาหรือคลิกปุ่มนี้ก็ได้นะคะอ่ะลองดูปุ่มนี้ จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะอ่า อันนี้ก็คือตรวจสอบแล้วนะคะ รออนุมัติมีสองคน แต่ที่เห็นเยอะๆนี่คืออ่า ยังไม่เสร็จนะคะ อ๋อเสร็จแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นคนละคนละคนที่ต้องอนุมัตินะคะอ่า เดี๋ยวเราไปอนุมัติง่ายๆเลยนะคะ ลงนามผอ.อนุมัติรายการนี้ หรืออนุมัติทั้งหมดที่แสดง เนาะอันนี้อนุญาตนะคะ หมายเหตุ ลาไปเถอะอ่า เหนื่อยมาแล้ว ลาป่วยอนุมัติอย่างนี้ก็ได้นะคะ ยืนยันได้เนาะแต่เดี๋ยวจะลองทำให้ดูคืออนุมัติทั้งหมดที่แสดง เพราะอย่างน้อยก็คือผ่านหัวหน้ากลุ่มงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค อ่ะเรามาดูตรงนี้นะคะ อนุญาตจากผู้อำนวยการมีสองคนเนาะโอเค ต่อไปนะคะ ผู้อำนวยการเกษียณหนังสือเข้า อ่ะลงนามเลยค่ะอืม ปึ๊บตรงนี้นะคะจะเห็นไฟล์หนังสือที่เขาแนบมานะคะ เขาก็จะบอกแล้วเขาเกิดให้เราแล้วนะคะผอ.บอกว่าเห็นควร แจ้ง หัวหน้าบริหารอ่ะ เลือกเป็นรายการเลือกกลุ่มอ่ะลองดูนะคะ เลือกทั้งหมดเลยเห็นไหมกดบันทึก ยืนยันเกษียณหนังสือนะคะ อันนี้เราไม่มีนะคะ เดี๋ยว เราไปหามาใส่คราวหลังได้นะคะ แต่อันนี้เราโอเคไปก่อน มันวิ่งอยู่นะคะ ตรงนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดกลุ่มงานเนาะ ตรงนี้นะคะ เห็นที่นิ่งๆไม่ใช่ว่ามันไม่ทำงานนะคะ มันวิ่งอยู่เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ส่งข้อความเตือนเรียบร้อยนะคะ อ่า เกษียณเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือผู้อำนวยการเกษียณหนังสือให้แล้วนะคะ ต่อไป เกษียณหนังสือออกเหมือนกันนะคะ ลงนาม เห็นควร อ่า อ๋อ สักครู่นะคะ เดี๋ยวไม่มองไม่เห็นหนังสือ เนาะ Book out นะคะ หนังสือเอาให้ชัดเจนนะคะ อยู่ตรงไหนเราต้องเอาไปไว้ในส่วนนั้นนะ เราต้องอ้างพาร์ทให้ถูกนะคะ เดี๋ยวลองดูใหม่เนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะปิดออกไปก่อนให้ดูนะคะ ลงนาม หรือว่าจะมองเห็นหนังสือหรือเปล่า ไม่เห็นนะคะ เมื่อกี้แนบเข้าไปแล้วนะคะ แต่อาจจะอ้างพาร์ทให้เขาผิดนะคะ เดี๋ยวเราไปแก้ไขได้ตรงนี้นะคะ อ่ะ บอกเออเห็นควรนะคะ แจ้งเนาะ ปึ๊บ บันทึกค่ะ ยืนยันการลงนาม เหมือนเมื่อกี้มันมองไม่เห็นไฟล์นะคะ เมื่อกี้ไปเปลี่ยนพาร์ทแล้ว แต่ไม่ทันต้องปิดโปรแกรมแล้วเข้าใหม่ถึงจะมองเห็นเนาะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะ แสดงแล้วมันจะหายไปนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ อนุมัติเป็นราชการถ้ามีนะคะ ก็จะขึ้นมาลงนามเหมือนกัน อนุมัติการใช้รถ อ่า เดี๋ยวลองดูนะคะ ลงนาม อ่า ลงวันที่ อ่า วันนี้ก็ได้นะคะ อนุมัตินะคะ ในการนี้เนาะ อนุมัติทั้งหมดที่มีคำขอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เท่านี้เองนะคะ ปิดได้เลยค่ะ เรามาดูกันว่าอนุมัติแล้วหรือยังนะ อนุมัติแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ บันทึกขาไปขากลับเรียบร้อย อ่า อนุมัติห้องประชุมนะคะ ค่าตอบแทนทำได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือวิธีการผู้อำนวยการอนุมัติแต่ละสิ่งนะคะ อย่างไรก็ตามในส่วนนี้ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ ฝึกฝึกไว้ให้ผู้อำนวยการด้วยนะคะ คิดว่าผู้อำนวยการน่าจะชอบเนื่องจากว่าคลิกขวา อนุมัติทั้งหมดง่ายที่สุดแล้วนะคะ เรา เข้าใจบริบทของโรงพยาบาลนะคะว่าการทำงานมันหนักเนาะ เราก็เลยมีคลิกขวานะคะ เพื่อใช้ทั้งหมดนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ มีปัญหาไม่เข้าใจสอบถามใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ